สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับสมาชิกที่ถามกันมาว่า ให้มาพูดถึงเรื่องของไส้เดือนฝอย ให้ฟังหน่อยนะครับว่าในการปลูกฝรั่งไม่ว่าจะสายพันธุ์อะไรก็ตามนะครับ มี โรคที่สำคัญเกี่ยวกับระบบรากของฝรั่งที่ทำให้ฝรั่งเนี่ยเมื่อปลูกไปนะครับ ยิ่งเป็นฝรั่งกิมจูเนี่ย3 ปีไม่เกินกว่านี้นะครับ จะโดน ไส้เดือนฝอยนะครับเข้าทำลายทางรากนะครับก็ หลายท่านก็ยังมีความเข้าใจผิดอยู่ว่าไส้เดือนฝอยเนี่ย เป็นไส้เดือนที่เราเคยเห็นกันแต่ตัวเล็กๆหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันเล็กมากเล็กจนขนาดต้องเอาไปส่องกล้องนะครับ มันคือ โรคชนิดหนึ่งเมื่อ ไส้เดือนพวกนี้นะครับเข้าไป กินระบบรากนะครับมันก็จะทำให้เกิดรากปมที่ เขาเรียกกันว่าโรครากปมจากไส้เดือนฝอยเนี่ยก็คือสาเหตุเนี่ยคือมีไส้เดือนฝอยเข้าไป กินที่รากนะครับแล้วมันก็จะเกิดเป็นปูดปูดโปโปที่รากนะครับวันนี้ก็เลย จะพามาดูลักษณะการ เกิดของไส้เดือนฝอยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาขุดดูไอ้ต้นที่ผม เจอแล้วผมก็ทำการจะ ขุดทิ้งนะครับเพราะว่ามันเป็นป่า กิมจูเก่านะครับเพราะว่าถ้าเห็นแนวนี้ก็จะเห็นไล่ไปนะครับ แถวละประมาณ น่าจะประมาณ100ต้นนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นแปลงจนถึงปลายแปลงนี้ก็คือ ที่ลงไว้นี่คือเป็นต้นกิมจูตั้งแต่ยุคแรกๆที่ผมพาทำนะครับน่าจะประมาณสัก4 ปีแล้ว ก็ มันจะเกิดไส้เดือนฝอยที่เรียกว่าเข้าทำลายระบบรากแล้ว วิธีการที่เรามาดูแล้วเนี่ยว่าฝรั่งเราเนี่ยพอเกิดไส้เดือนฝอยเราจะเจออะไรบ้างเนี่ยนะครับ ตรงนี้เองมันจะเป็นต้นที่ถูกทิ้งล้างไว้แล้วก็ เกิดไส้เดือนฝอยทั้งแถวนะครับเพราะว่าผมได้ทำการตัดละ คือหนึ่งเลยเนี่ยใบมันจะไม่โตนะครับแล้วก็จะเป็นใบแกลนๆเป็นใบเล็กๆอยู่แบบนี้นะครับ คือต้องบอกว่าระบบรากเนี่ยมันสำคัญมากมันเป็นการที่ถ้าต้นไม้หาอาหารไม่ได้นะครับ ใบฝรั่งเนี่ย มันก็จะเรียวลงเรียวลงเล็กเล็กเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้นก็จะเริ่มตายนะครับเหมือนตรงนี้นะครับก็จะเริ่มตายลงมาแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูเคสนี้ครับตรงนี้น่าจะยังพอมีให้เห็นอยู่ ก็จะเป็นแถวเดี๋ยวเราค่อยกลับไปขุดครับ เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยเราเห็นว่า จริงๆมันก็ตัวนี้คือมันเป็นต้นที่แตกออกจาก เป็นเขาเรียกว่า ต้นตอนะครับต้นตอ แล้วมันมี ใบที่เป็นเล็กๆแบบนี้นะครับปกติ ฝรั่งถ้าระบบรากไม่โดนทำลายอย่างแถวนู้น เขาก็จะแตก ยอดพุ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้เองเนี่ยเกิดไส้เดือนฝอยเข้าทำลายนะครับ ใบก็จะเล็กๆเรียวๆยาวๆแล้วก็ไม่โตแบบนี้นะครับก็จะแกลนไปนะครับ รอวันตัดทิ้งคราวนี้ ผมจะพาพิสูจน์กันว่าใต้ดินเนี่ยที่เขาเรียกกันไส้เดือนฝอยเนี่ยมันมีลักษณะยังไงเดี๋ยวผมไปเอาจอบแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวจะขุดให้ดูนะครับทุกท่านจะได้เข้าใจ กันว่าไส้เดือนฝอยเนี่ย มันเวลามันเข้าทำลายระบบรากแล้วเนี่ย มันทำให้ใบ ของ ฝรั่งของเราเนี่ยเป็นแกนเล็ก ไปนะครับ นี่ยังไม่เจอรากเลย นี่ครับ อันนี้คือ จะเห็นว่านี่คือที่ ไส้เดือนฝอยเข้าไปทำลายและเป็นรากปมไปแล้วเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูทั้งต้นแป๊บหนึ่งนะครับตากล้อง เรา ได้เอาขึ้นมาดูนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการแก้ไขช่วงท้ายวิดีโอนะครับ อันนี้เรางัดให้ดูก่อน นี่ โอเคครับได้เห็น ของจริงนะครับทุกท่านจะได้ไปทำได้อย่างถูกต้องนี่นะครับ ไล่มาจากตรงนี้ก่อนเลยจะเห็นว่า รากฝอยของฝรั่งต้นนี้ แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับคือมันไม่ออกแล้ว มันไม่ออกก็คือมัน ถูกเข้าทำลายโดยไส้เดือนฝอยเนี่ย ทั้งหมด เลยแบบนี้นะครับเนี่ย นี่ครับนี่ก็ใช่ พอมันเข้าทำลายนะครับระบบรากเสียพอระบบรากเสียก็คือ ไม่มีเครื่องมือในการหาอาหาร พอไม่มีเครื่องมือในการหาอาหารเนี่ยก็ทำให้ ต้นแกลนใบเล็กรอวันตายนะครับ แล้วมันก็จะค่อยตายลงเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่โตนะครับ อันนี้พามาขุดดูแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีการแก้ไขกันนะครับว่ากรณีไส้เดือนฝอย ที่เข้าทำลายรากฝรั่งเราจะมีวิธีการ ดูแลอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวฝากตากล้องเดินตามผมมาหน่อยนะครับ เราจะมาดูโซนที่ ฝรั่งเรายังปกติอยู่นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับว่ากรณีถ้าหากกรณี พื้นที่ตรงจุดนั้นนะครับ ไม่มีไส้เดือนฝอยนะครับฝรั่งจะเวลาเราใส่ปุ๋ยไปนะครับฝรั่งก็จะแตก ใบงามขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีดอกมีผลให้เราห่อนะครับ เรามาเริ่มการแก้ไขตั้งแต่เริ่มต้นปลูกกันเลยนะครับ สมมุติว่าเราจะปลูกฝรั่งนะครับด้วยกิ่งตอนนะครับ เช่นกิ่งตอนกิมจูกิ่งตอนหงเป่าซือนะครับในการรองพื้นเนี่ย ก็อยากให้หา สารที่เรียกว่าป้องกันไส้เดือนฝอยบริเวณที่เราจะไปปลูกเนี่ยป้องกันไว้ก่อนมีหรือไม่มีเนี่ยจะบอกว่าในพื้นดินนะครับบางคนบอกว่า แหล่งที่เราอยู่ มันไม่มีหรอกอะไรเงี้ยต้องบอกว่า ในพื้นดินทั่วไปนะครับมันก็มีไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันอาจจะไปอาศัยอยู่ตรงจุดอื่นที่มันไม่ได้มีอาหารให้มันกินโดยเฉพาะ รากฝรั่งนี่คือของชอบของมันที่มันเข้ามาเข้าทำลายเนี่ยคือไส้เดือนฝอยเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบคู่กันกับรากฝรั่ง ดังนั้นเมื่อเราปลูก ต้นด้วยกิ่งตอนนะครับเราก็ต้องหา สารที่รองพื้นนะครับอย่างที่ผมเคยพาทำ เรื่องของการปลูกฝรั่งจะเห็นว่าทุกๆคลิปนะครับผมจะใส่ สารรองพื้นเข้าไปนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นสารอิมิดาคลอพิด แบบเกล็ดนะครับก็ จะหาซื้อได้อย่างเช่นถ้าใครนึกยี่ห้อไม่ออกก็เป็น Star Girl G นะครับจะเป็น ผงเม็ดสีชมพูนะครับก็รองก้นหลุม ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะคล้ายๆเป็นวัคซีน ให้กับระบบรากและระบบต้นมันสามารถป้องกันทั้งรากนะครับ ทั้งต้นได้ด้วยเพราะว่าเมื่อระบบรากฝรั่งเนี่ยมันดูด สารตัวนี้ขึ้นมาไว้นะครับ รากเองก็จะได้รับการป้องกันต้นเองก็ยังสามารถได้รับการป้องกันอีกเพราะว่าพอมันมาอยู่ตามใบตาม กิ่งแล้วเนี่ย เพี้ยก็จะไม่เข้ามา ดูดกินน้ำเลี้ยงได้ด้วยนะครับตัวนี้เองนะครับที่ผมบอกก็คือเป็นอิมิดาคลอพิดเป็นแบบผงเนี่ยคือเอามารองก้นหลุมแต่ก่อนเราจะเข้าใจว่า เราใช้ฟูราดานแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นวัตถุดิบเขาเรียกว่าวัตถุ ที่เขาไม่ได้ขายแล้วนะครับก็จะมีสารที่เข้ามาทดแทนก็ที่ผมบอกอันนี้คือที่ได้ผลในเรื่องของการรองก้นหลุมนะครับก็หามาใช้รองก้นหลุมนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับคือการปลูกฝรั่งด้วยต้นตอนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นตอขี้นก ต้นตอต้านทานไส้เดือนฝอยไม่ว่าจะเป็นเคยูกาดหรืออะไรที่เขาพัฒนาขึ้นมาตัวนี้เองก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการปลูกฝรั่งให้ ต้านทานไส้เดือนฝอยเข้าไปอีกนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะไปทำลาย ระบบรากของฝรั่งพวกนี้ได้เพราะว่า ฝรั่งพวกนี้มีระบบรากที่แข็งแรงและต้านทาน ไส้เดือนฝอยพวกนี้คือบางทีอ่ะมันเหมือนกับว่าของที่มันไม่ชอบกินมันก็ไม่มาเพราะว่าเอ้ยราก ฝรั่งพันธุ์นี้ไม่อร่อยไม่กิน พอเรามีต้นตอที่มันไม่เข้ามากินมันก็จะส่งผลให้ กิ่ง ฝรั่งของเราเนี่ยแข็งแรงเพราะว่ามันยังอาศัยระบบรากที่เป็นต้นตอที่แข็งแรงเนี่ยส่งอาหารมาอันนั้นคืออีกอันหนึ่งนะครับคือการปลูกฝรั่งด้วยกิ่ง ทาบ เสียบยอด ก็จะมี ระบบรากที่ดีนะครับส่วนการที่เราจะทาบกิ่ง ฝรั่งนะครับก็คือเมื่อเราได้ต้นตอมาแล้วอาจจะไปหาซื้อตามตลาดหรือ เพาะเองแล้วมีความกลัวว่า ต้นตอที่จะมาทาบเมื่อทาบเสร็จแล้วจะเอาไปลงปลูกกลัวว่าจะมีไส้เดือนฝอย อยู่ในถุงต้นตอเพราะว่าเราเพาะและเราเลี้ยงต้นตอมาเนี่ย ประมาณสักกิ่งเข้าตะเกียบนะครับ ก็มีดินอยู่ก็อาจจะมี ไส้เดือนฝอยเนี่ยเข้ามาอยู่นะครับ ก็มีการที่เรียกว่า ทำให้ต้นตอเราปลอด ไส้เดือนฝอยได้ก็คือใช้สารอะบาเมกตินครับผสมน้ำตาม ปริมาณการใช้ข้างขวดครับ เสร็จแล้วเราก็เอาต้นตอเนี่ยลงไปจุ่มน้ำนะครับพักทิ้งไว้15นาทีในถังนะครับเพื่อให้สารเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในที่ระบบรากมีหรือไม่มีเราป้องกันไว้ก่อนนะครับก็จะทำให้ต้นตอก่อนที่เราเอามาขึ้นทาบเนี่ย ต้นตอเราเนี่ยไม่มีไส้เดือนฝอยแล้วเพราะว่าเราใช้ตัวนี้เข้าไปทำลาย เพื่อให้ไส้เดือนฝอยเนี่ยมันไม่มีอยู่ในนั้นนะครับมันจะสามารถป้องกัน ที่ ระบบรากของฝรั่งเราได้นะครับแล้วก็ช่วงที่เราไปจุ่มเราจะเร่งระบบรากให้แตก รากอีกทีนึงก็คือใครอาจจะใส่พวกน้ำยาเร่งราก B1 ลงไปก็ได้นะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับที่ใช้ผสมน้ำก็เป็น2555 ก็ได้นะครับเป็นเขาเรียกปุ๋ยเกล็ดมรกตนะครับก็ผสมน้ำแล้วก็จุ่มแช่ไปนะครับก็จะมีในเรื่องของการเตรียม ต้นตอนะครับอันนี้ก็จะ พูดในถึงเรื่องของการที่จะทำให้ต้นตอเนี่ยปลอดไส้เดือนฝอยเลยนะครับและอีกอันนึงตอนที่ผมพาไปขุดนะครับ แล้วจุดที่เราพบไส้เดือนฝอยเราจะทำยังไงกับดินบริเวณนั้น ต้องบอกว่าเมื่อมันเกิดแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยอาจจะเปลี่ยน การปลูกผลไม้เช่น เมื่อมันเจอกับฝรั่งนะครับเราก็มาปลูกมะม่วงตรงบริเวณที่มันเป็นเพราะว่ารากมะม่วงมันไม่เข้านะครับมันไม่เข้าทำลาย อาจจะเปลี่ยนเป็นไม้ผลตัวอื่นเอาไปปลูกนะครับแล้วก็ ย้ายฝรั่งเนี่ยไปโซนที่ยังไม่เคยปลูกนะครับแล้วก็ลองก้นหลุมเหมือนที่ผมแนะนำนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะได้อธิบายให้ชัดเจนสำหรับกรณีไส้เดือนฝอยที่เจอกันมากในการปลูกฝรั่งนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ที่ผมลงเรื่องของ ฝรั่งหน้าฝนไปนะครับก็มีสมาชิกมาถาม น่าจะมากกว่า10ท่านนะครับที่ถามเรื่องของไส้เดือนฝอยเข้ามาว่ามีวิธีการแก้ไขอย่างไงมีวิธีการป้องกันยังไงวันนี้ก็เอามาฝากทำวิดีโอตอบคำถามเรียบร้อยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมเรานะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ